ข่าวถึงทุกคน วันนี้นะครับบอสโจยมนินทร์ออกมาเปิดเผยครับ เตรียมถ่ายทำ เอ็ม วี กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่ส่งกำลังใจไปถึงบอสโจยมนินทร์แบบรัวๆ หลังบอสโจครับออกมาโพสต์ข้อความพร้อมโพสต์รูปลูกสาวรูปนี้เลยครับ เขียนข้อความเอาไว้ได้บอกว่าวันนี้ลาถ่าย เอ็ม วี เพลงคายอ้อกับพ่อโจกับพี่ๆจ้า นี่คือข้อความครับที่ทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับออกมาเปิดเผยนะครับ แฟนๆเนี่ยก็แห่มากดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ วันนี้ใครที่อยู่ใกล้ๆครับทุกคนก็อย่าลืมแอบแชะภาพบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี มาฝากอุ้มอิ่มด้วยกันแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอน เพราะว่าหากย้อนไปดูไทม์ไลน์ของบอสโจยมนินทร์ที่ได้มีการโพสต์เอาไว้บนโซเชียลนะครับ เฉพาะอาจารย์นักดนตรีเนี่ยรวมแล้ว สามสิบ ชีวิต โอ้โห ทุกคนเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีอีสานหรือว่าดนตรีออเคสตราต่างๆ ครับทุกคนที่จะนำมาร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี ในครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนจะไปไล่เลียงไทม์ไลน์ที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการโพสต์เอาไว้บอสโจเนี่ยได้เผยเอาไว้บอกว่า สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงคายอ้อที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นเป็นเพลงที่ลงทุนสูงมากๆ และใช้คนจำนวนเยอะมากเอาให้สุดไปเลยยมนินทร์นะครับ ครั้งหนึ่งของชีวิตครับบอสโจได้เผยเอาไว้แบบนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้ก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยอย่างแน่นอนครับ แล้วก็บอสโจยมนินทร์ด้วยนะครับบอสโจเนี่ยก็เผยว่ามีคิวถ่ายทำ เอ็ม วี ของคายอ้อแล้วก็เพชรชาวดินด้วย ซึ่งก็แปลว่าวันนี้ครับทุกคนก็น่าจะเป็นการถ่ายทำ เอ็ม วี ทั้งหมด สอง เพลงด้วยกันนะครับ ก็คือเพลงคายอ้อนะครับแล้วก็เพลงเพชรชาวดินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับอย่างที่บอกว่าบอสโจเคยออกมาเปิดเผยครับทุกคนว่าเพลงเพชรชาวดินเนี่ยใช้ดนตรีแบบเยอะมากๆเครื่องดนตรีต่างๆครับทุกคนเครื่องเป่า เครื่องดนตรีที่แบบว่าเป็นสากลเอามารวมกันได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็วันนี้แน่นอนครับทุกคนน่าจะเป็นการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับของอาจารย์นักดนตรีต่างๆ แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อด้วยในวันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันแล้วครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับทุกคนพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะบอสโจยมนินทร์เนี่ยจะปล่อยออกมาแค่ teaser เดียวหรอนะครับ ซึ่งตอนนั้นปล่อยออกมาก็คือเป็นไวรัลกันทั่วบ้านทั่วเมืองคนเข้าไปดูหลายล้านคนมากๆเลยนะครับบอสโจก็เปิดเผยแล้วครับทุกคนว่า teaser ของคายอ้อครับทุกคนที่จะออกมาอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ทุกช่องทางของเมเจอร์และ เอส เอฟ นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าทุกคนจะได้ชมนะครับ teaser แรกหรือว่าอย่างเป็นทางการเนี่ยในโรงภาพยนตร์เพราะฉะนั้นสมมติว่าพ่อพ่อแม่แม่ไปดูหนังเรื่องอื่นใช่ไหมครับทุกคนก็จะได้เห็นนะครับคายอ้อเนี่ยอยู่บนจอภาพยนตร์แล้ว ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับโอ้โหทุกคนน่าติดตามมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่า ตื่นเต้น ซึ่งบอสโจเองก็เผยว่าตื่นเต้นเหมือนกัน พรุ่งนี้เนี่ยเพลงหรือว่า เอ็ม วี คายอ้อเนี่ย เอ็ม วี จะมีส่วนหนึ่งในภาพยนตร์ด้วย ซึ่งก็แปลว่าในภาพยนตร์นะครับทุกคนที่มีการไปถ่ายกันเนี่ยจะเอามาประกอบกับ เอ็ม วี เพลงคายอ้อด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าเราอาจจะได้ดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับถ้าเพลงคายอ้อเนี่ยปล่อยออกมาก่อนนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหน่าติดตามมากๆเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับ บอสโจก็โพสต์เลยนะครับบอกว่าด่วนพรุ่งนี้มีการถ่ายทำฉากเพิ่มในภาพยนตร์คายอ้อด้วย ซึ่งก็แปลว่าในวันนี้ครับทุกคน สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ยอาจจะมีการถ่ายทำฉากเพิ่มเติมด้วยอาจจะแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกันนะ เพราะว่าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกกับทุกคนว่าภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยน่าจะมีอะไรให้แบบน่าติดตามมากๆครับทุกคนทั้งในโรงภาพยนตร์เองครับรวมถึงวันที่ภาพยนตร์ฉายแล้วอุ้มอิ้มคาดว่าบอสโจยมนินเนี่ยเขาก็น่าจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรการโปรโมทที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้วระดับบอสโจยมนินนะครับอาจจะมีการไปเซอร์ไพรส์แฟนๆแบบในโรงภาพยนตร์เลยแบบนี้ก็เป็นได้ทุกคนเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับคำว่าบอสโจยมนินครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโหการถ่ายทำ เอ็ม วี ครั้งนี้บอสโจก็ทุ่มทุนจริงๆนะครับนอกเหนือจากจะลงทุนในภาพยนตร์เรื่องนี้ไปหลายล้านบาทแล้วแล้วก็ยังมีการแบบเนี้ยทุกคนมันจะเป็นการโปรโมทการปริ้นโปสเตอร์ต่างๆครับทุกคนรวมแล้วเนี่ยสองล้านกว่าบาทแล้วก็มีการถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ใช้คนเยอะแล้วก็ลงทุนสูงมากๆแบบนี้อีกนะครับวันนี้คาดว่าช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีอะไรให้พวกเราเนี่ยได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับทุกคนเนาะก็มารอดูบรรยากาศกันว่าวันนี้ บรรยากาศในกองถ่ายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างทีมไหนมาถ่ายทำอะไรยังไงครับทุกคนนะโอ้โหน่าติดตามมากๆเลยนะครับบอสโจคือโพสต์เอาไว้หลายโพสต์ด้วยกันวันนี้อิมรวบรวมไทม์ไลน์ของบอสโจมาให้ทุกคนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับทราบกันนะว่าเขามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆครับใครที่บอกว่าเอ้ย teaser สั้นไปหรือว่าอยากจะชมแบบให้ยาวกว่านี้แน่นอนครับทุกคน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับปล่อยออกมานะครับสู่ช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งในจอภาพยนตร์เองรวมถึงในจอมือถือด้วยก็น่าจะได้ดูเหมือนกันกับช่อง YouTube เนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้บอสโจยมนินทร์ครับแล้วก็อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันครับทุกคนเนาะพ่อลูกก็คือสร้างสรรค์ผลงานเพื่อแฟนๆจริงๆนะครับแล้วก็ทำเขาเรียกว่าอะไรทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเพื่อตอบแทนแฟนๆแหละอย่างบอสโจยมนินทร์เองทำภาพยนตร์หรือว่าทำเพลงต่างๆก็เพื่อที่จะตอบแทน เอฟ ซี แฟนคลับที่สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอย่างต่อเนื่องนั่นแหละครับทุกคนเนาะแล้วก็ใกล้เดินทางมาถึงช่วงปิดฤดูกาลแล้วอย่างที่บอกว่าปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยงานคิวงานแน่นมากๆเลยตั้งแต่เริ่มต้นเปิดวงมานะครับทุกคนตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้คิวงานคือแน่นมากๆเลยครับทุกคนแน่นจริงๆนะครับแล้วก็จนถึงเดือนพฤษภาคมที่อยู่ในช่วงฤดูฝน ในขณะเดียวกันที่วงอื่นเนี่ยอาจจะแบบเริ่มพักไปแล้วเนาะบางคนก็ประกาศขึ้นวงนั้นวงนี้แล้วในขณะเดียวกันก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยยังมีงานอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยยังมีงานอยู่ก็ถือว่ากระแสแบบโอ้โหแรงจริงๆนะครับนะอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของบอสโจยมนินทร์กันนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนบอสโจเนี่ยก็โอ้โหนะครับ นะตอนนี้ก็คือแบบในเรื่องของโปสเตอร์หนังคายอ้อก็คือคนเนี่ยแห่เอาไปติดรถกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวครับทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสมากๆเลยทีเดียวนะครับ ระบาดไปทุกที่จริงๆนะครับทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนาะทุกคนผ่าน Facebook บอสโจยมนินทร์หรือว่าทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวอิมจะมารายงานสถานการณ์กันเนาะว่าวันนี้เขามีกิจกรรมหรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างกับพ่อลูกคู่บุญนะครับพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับนะวันนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยกันแล้วกันเนาะวันนี้ใครอาจจะไปดูภาพยนตร์คายอ้อบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับทุกคนของวงการหนังไทยเนาะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่จะไปชมกันเพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์อีสานเรื่องแรกที่วงการหมอลำเนี่ยทำอย่างบอสโจยมนินทร์เขาก็เป็นคนในวงการหมอลำคนแรกเลยที่ลงทุนทำหนังแล้วก็ไม่ใช่ลงทุนน้อยๆลงทุนเยอะมากนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็นะต้องมารอติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสนะครับ